สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการ เกม News Info นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวเกม Metal Gear Solid กันนะครับผม แต่ว่าข่าวนี้จะไปเรื่องที่ KONAMI กันนะครับผม เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับว่า KONAMI เนี่ยได้ถอดออก เกม Metal Gear Solid สอง และ Metal Gear Solid สาม ออกไปครับผม แต่ว่าที่ถอดออกนี่คือหมายถึงว่าเป็นการถอดออกจาก store นั้นๆ ที่ขายเป็นดิจิตอลนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาฟังกันครับว่าทำไมเขาถึงถอดออกนะครับผม สาเหตุที่ KONAMI เนี่ยได้ถอด สอง เกมนี้ออกไปนะครับ แต่เอาจริงๆไม่ใช่ว่าถอดออกไปถาวรนะครับ แต่มันมีเหตุผลอย่างนี้นะครับผม นั่นก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ในการใช้วิดีโอ footage และภาพจากสงครามยุคต่างๆ นี่แหละครับผมได้หมดอายุลง ผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมถ้าเล่นเกม Metal Gear Solid ภาคแรก สอง สาม มาก่อนเนาะคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็น วิดีโอ footage หรือภาพ footage ต่างๆ จากสงครามยุคก่อนเนี่ยมาโผล่ในซีนนั้นๆด้วยนึกออกไหมล่ะครับผมอ่าประมาณนี้ ทีเนี้ย ทางค่าย KONAMI เองจึงต้องต่ออายุสิทธิ์ดังกล่าวใหม่พร้อมกับได้ ขอบคุณแฟนๆที่ได้การสนับสนุนและขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับผู้เล่นที่ต้องการซื้อเกมเหล่านี้นะครับผมอ่าเนี่ยฮะ เสร็จแล้วทีเนี้ย เรามาดูกันครับว่ามีเครื่องอะไรบ้างครับผมที่ว่า ได้ถอดออกจาก store เครื่องนั้นๆนะครับผมที่ขายเป็นดิจิตอลเนาะมาดูกันเลยนี่ฮะก็จะมีของ PlayStation สาม psvita PlayStation Now Xbox สามหกศูนย์ มี จี โอ จี ดอท คอม แล้วก็ Nvidia Shield ด้วยนะครับผม ซึ่งพวกนี้นะครับก็คือเป็น Metal Gear Solid ภาค สอง และ สาม นี่แหละครับที่ขายใน Store Digital แต่คุณผู้ชมครับ อันนี้เผื่อบางคนอาจไม่ทราบนะครับว่ามันมีเวอร์ชัน ทรี ดี เอส ด้วยนะครับผม ซึ่งเวอร์ชัน ทรี ดี เอส เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Metal Gear Solid Snake Eater ทรี ดี เนี่ยฮะเวอร์ชัน ทรี ดี เอส เนี่ยก็ถูกถอดออกไปด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าในอนาคตเนี่ย KONAMI เนี่ยจะเอาเกมเนี้ยกลับมาขายใน store ดิจิตอลนั้นๆอีกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมาเป็น remaster ให้กับเครื่องใหม่ๆไปเลยอะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะไปลงให้กับ Steam อ่าลงให้กับ Steam ไปเลยอะไรอย่างนี้ อ่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่เป็นข่าวสั้นๆที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับ Metal Gear Solid นะครับสำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะหาซื้อดิจิตอลภาค สอง และ สาม อยู่เนี่ย นั่นแหละครับ ก็ขอให้รับรู้ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ต้องอดทนและติดตามต่อไปว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับผม โอเค อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเกม News Info ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ